สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จ้า สิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวเกรียบจ้า เป็นข้าวเกรียบจากวัตถุดิบที่เฮามีจ้า มื้อนี้ก็สิมีมันแก้วค่ะพี่น้อง มีสีม่วงกับสีเหลืองจ้า เฮาเลือกมาเฮ็ดนะคะ ก็สิเป็นสูตรทำข้าวเกรียบมันเทศสีม่วงนะคะ ขั้นตอนบ่ยุ่งยากจ้า สามารถเฮ็ดกินได้ เฮ็ดขายได้เลยยิ่งดีนะคะพี่น้อง ขั้นตอนแรกจ้า เฮาก็เอามันนะคะ ไปนึ่งนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ มันก็สุกแล้วนะคะ เฮาก็เฮ็ดการบดเลยจ้า บดให้มันได้เป็นเนื้อละเอียดแบบนี้นะคะพี่น้อง ขั้นตอนต่อมาจ้า เฮาก็มาเตรียมแป้งจ้าพี่น้อง แป้งที่เฮาใช้เฮ็ดข้าวเกรียบนะคะ เฮาจะบ่ได้เลือกว่าเป็นยี่ห้อใดนะคะพี่น้อง แป้งที่เป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะ สามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อจ้า แต่ว่าเคล็ดลับนะคะ ในการเฮ็ดขายของเฮานะคะ เฮาเติมแป้งสาลีเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มในเรื่องของรสชาตินะคะพี่น้อง แล้วก็ในเรื่องของความของกรอบโดนจ้า เฮาร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบค่ะพี่น้อง ตอนนี้นี่คือเฮาเฮ็ดข้าวเกรียบนะคะ เป็นข้าวเกรียบของที่มีความหวานจากวัตถุดิบอยู่แล้วจ้า ก็บ่ได้ใส่น้ำตาลหลายจ้า ขั้นตอนต่อมานะคะ เฮาก็นวดแป้งเลยจ้าพี่น้อง โดยการที่เฮาต้องเตรียมน้ำร้อนไว้นำนะคะ ใส่วัตถุดิบนะคะ ที่เฮาบดลงไปนะคะ นั่นก็สิเป็นมันเทศจ้าพี่น้อง สีอาจจะบ่งามคือสีมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเฮามีมันหวานญี่ปุ่นนะคะ เฮาก็สามารถเฮ็ดได้ สีก็สิงามไปอีกคนละแบบจ้า สูตรที่แอลมาแนะนำนะคะ บอกเลยก็คือเป็นสูตรที่แอลเฮ็ดขายอยู่หน้าฟาร์มประจำอยู่แล้วนะคะ ก็มาอยากแบ่งปันแบ่งประโยชน์นะคะ เพื่อพี่น้องนะคะ สามารถนะคะ เอาไปเฮ็ดเป็นอาชีพได้ เอาไปขายได้ หรือถ้าเกิดว่าพี่น้องบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้นะคะ ทางเฮาก็มีราคาส่งให้จ้าพี่น้อง หรือจะเป็นรวมรสก็ได้นะคะ ตอนนี้เฮาก็พร้อมขายพร้อมส่งอยู่ที่ มีรสฟักทอง มีอัญชัน มีใบเตย มีมันเทศ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่สะดวกเฮ็ดนะคะ เฮาก็มีราคาส่งก็ตามนั้นเนาะจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อมานะคะ เฮานวดแป้งให้ละเอียดแล้วนะคะ เฮาก็มาทำการปั้นขึ้นรูปจ้า อันนี้เขาเอิ้นปั้นขึ้นรูปนะคะ ความใหญ่ความน้อยนะคะ มันขึ้นอยู่กับทางเฮาต้องการนะคะ แต่ว่าสำหรับทางฟาร์มของเฮาแล้วนะคะ เฮาต้องการความแปลกใหม่นะคะ คือเป็นชิ้นพอดีคำค่ะพี่น้อง บ่ได้ชิ้นใหญ่แฮงนะคะ เฮาก็ทำการนึ่งไว้ประมาณ 50 นาทีนะคะ ให้ความเย็นลดลงก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน แล้วก็มาหั่นค่ะพี่น้อง หั่นแล้วก็มาตากแดดจ้า อันนี้ก็ถือว่าทอดได้แล้วจ้าพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดข้าวเกรียบก็ถือว่าหลายขั้นตอนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาอยากสร้างอาชีพ หรือเฮาอยากกินอีหลี เฮาก็สามารถเฮ็ดกินเองได้ค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ให้ผู้จัดการใหญ่ซิมจ้า ถามว่าเป็นมันหยังนะคะ อันนี้เป็นมันเทศค่ะพี่น้อง สีก็งามคือกันจ้า จะเป็นสีโดยธรรมชาติ 100% ค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่สีเติมแต่งอิหยังเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ทยอยนะคะ ให้คุณยายนะคะซิมค่ะ เพราะว่าเฮาจะบ่เฮ็ดหวานนะคะ ทางสูตรเฮานะคะ อันนี้กดไลค์อีกแล้ว แซ่บหลายจ้า อันนี้ก็มาผู้จัดการใหญ่นะคะ คุณยายสิงห์นะคะ มักกินข้าวเกรียบนะคะ เป็นของว่างนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะ การสร้างอาชีพนะคะ ของฟาร์มเฮา หรือพี่น้องผู้ที่สนใจนะคะ อยากรับข้าวเกรียบไปขาย หรืออยากเฮ็ดข้าวเกรียบขายนะคะ ก็สามารถเฮ็ดได้เลยจ้า เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง